โดนแล้วครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับโอ้โห บัวมันหนาเลย ไม่โดนครับ ไม่โดนเลย ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย กัดไม่โดนหรอกใบบัวแม่งหนา ก็เคาะมาแล้วกัดไม่โดนเนี่ย ถ้าโดนไม่โดนก็ไม่เห็นด้วย <laughs> ถึงโดนก็ไม่เห็นหรอกวัดใจไปนะ มองไม่เห็นเลย
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็เปิดคลิปอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่หมายป่าบัวนะครับ ป่าบัวเน่านะครับ หมายมหาชนเลยครับหมายนี้เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นกบยาง Z เอครับสีดำเหมือนเดิม สาย PE1 Z เอเหมือนเดิมครับลุยป่าบัวโลกๆวันนี้ จะรอดไหม ไปชมมันพร้อมกันครับ
กัดไม่โดนครับ ใบบัวแน่นไปหมดเลยครับ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ จะไม่มีทั้งไอ้กายไอ้โดวะเนาะ แต่ปีก่อนปลาเยอะจริงเนาะ โดนแล้วครับ ใหญ่สุดอะตัวนี้ ปลาเข้าโห โอ้โห ลึกครับแม่งคาบหญ้าอยู่ครับ ลงไปเอาไม่ได้ครับ คู่นะครับ สักครู่นะครับนี่ ไหน โอ้โห มาแล้วครับมาทั้งยวงแล้วครับ กบยางแซดเอ้ยสีดำนะครับตัวนี้ ตื้อจนได้นะครับ คาบหญ้าคาบอะไรมาเฮ้ย โห โหดมากโหดมาก โอ้ย ไม่ใหญ่หรอก ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก เล็กกว่าตัวที่ได้หรือมั้งใช่ไหม นี่ครับ กบยางเซตเอ้ยครับเต็มปากครับตัวนี้ไซส์สวยอยู่นะครับนี่ฮะ เซตเอ้ยสีดำนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ กบยางเซตเอ้ยสาย PE เซตเอ้ยนะครับ อันนี้สีดำฮะ สุดยอดครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับโอ้โห กัดไม่ถูกกัดซ้ำอีกทีที่สองเรียบร้อยเลยครับ กบยางแซดเอ้ยครับโอ้โหไซส์ไม่ใหญ่ครับโอ้โหโดนนิดเดียวนะฮะ โอ้โห ตัวนี้ไม่เต็มคำนะครับ กบยางแซดเอ้ยอีกแล้วครับสีดำครับตัวนี้สักครู่นะครับ นี่ฮะ กบยางแซดเอ้ยสีดำนะครับ ทีแรกกัดผิดครับกัดไม่ถูก กอมาครับซัดอีกครับเรียบร้อย ยอดครับแต้มที่2นะครับ